สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อ กับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ทางน้องธงก็มาทางดินบ่บนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางน้องธงก็ คาทางดินน้องแหล่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขุดคุ้มทางห้องน้ำก็ หากันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ทางน้องลินเพิ่นก็ น้องแหล่เพิ่นก็ พักเวียกพักโรงเรียนพอดีก็เลยพาน้องลินเพิ่น กับน้องแหล่เพิ่นไปเบิ่งดินเนาะตอนนี้ก็ปล่อยให้ซุมเพิ่นอันขุด อันนั้นเสาะดินเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแล้วแล้วมีแต่เสาะดินออกซื่อๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เสาะดินออกแบบตัวใดยันมันบ่กว้างพอเนาะก็ให้ทั้งน้องแหล่เพิ่น เสาะต่อเนาะทางน้องธงก็มาเบิ่งทั้งตูบ ทั้ง ดินของป้าบนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย โอเคเนาะก็ไปกันเลยเนาะไปเบิ่งทาง เอ้ยดวงพระบนเพิ่นเฮ็ดจังได เฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ไปกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง โอเคเนาะ เดี๋ยว เข้ามาหาทางนี้เลยเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีเด้อไอ้ดวง สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนนั่นแหละ
เป็นสร้างไหม
สบายดี
ได้เบิด ปูนก็ได้
มา
ได้ทุกรูปแบบ
น้องทง
โดยโดยโดย
สบายดีเด้อ
กะจ้องโตแล้วเนาะบัดนี้เนาะสิได้ไปเฮ็ดของอยู่ของกินให้น้องกิน
สบายดีลุงสวนสบายดีเจอหนึ่งลุงสวน
จองโตไว้เฮ็ดของกินก่อน ขึ้น
สบายดี
ตั้งเสาหั่นแหละ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้
บ้างอันนี้มัน
อ
จองโต๊ะเอื้อยให้ค่าโต๊ะเอื้อยเท่าไหร่ล่ะ
บังตา
บ่ฮู้ยังบ่ฮู้เด้อนี่เด้อ
บ่ตอนทวีทันคอยมาสิให้แม่เพิ่นเฮ็ดล่ะคือสิบ่ได้หั้นนะเพิ่นเบิ่ง
เราก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่า
มารุมมารวย
ยัน โอเคเนาะตอนนี้ก็ เป็นได้ดวงสิเมื่อแล้วบ่นี่นะ
เก็บเครื่องไว้จักหน่อย
บ่เก็บเครื่องใหม่ก่อนเนาะตอนนี้ก็ใกล้สิอันนั้นแล้ว
ที่ให้น้องธง หามเปาปูนสอง
ปูน
เลยหามบ่ได้แล้วมันหนัก ก็บ่ได้เห็นน้องเพิ่นแต่โดนเลยเนาะสะดวงก็ว่าสิเข้าไปหาอยู่เนาะ ก็ว่าจะเข้าไปซอยเวียกเพิ่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังยากทางนี้เนาะ โดย จังใดก็ <laughs> สิหาเวลาเข้าไปหาเพิ่นให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่อันยังก่อนลุงศูนย์ ไม่หมักมีเถื่อน บ่กินคันท่าเลกเกอร์ก็ไปในแห้งบ่กินเลย
ช่วงนี้เราก็บ่ได้คอยมาถ่ายคลิปนำกันเนาะกับน้องธงเนาะ เนื่องจากว่า
250,000 ให้ลุงศูนย์เท่าไหร่
ต่างคนต่างมีเวียกมีงานเป็นของไผของเราเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไร
มื้อใดสิได้ขุดห้องน้ำบัดนี้นะทอง
เรียกหลายก็เลยให้เพิ่นยาก
โอ้ยเบิ่งไปอีก
โอ้ยตั้งเฮือนก่อนเพิ่นว่า
<laughs>
ลุงซูนว่าตั้งเฮือนก่อน
เสานี่หนัก
ลุงซูนว่าอันนี้ไม่ยังให้มันแล้วก็แลจังคุดห้องน้ำทางลุงเพิ่นว่า
ประมาณเมตร
แต่ก็เฮาก็เบิ่งตัวจริงอีกเทื่อนึงว่าแนวใดเนาะ
เฮาก็บ่ได้มาซอยราคาทางนั้นอยู่
โดยบ่เป็นหยังเอื้อยก็บ่ได้ไปซอยเจ้าเนาะต่างคนต่างมีเวียกเป็นของไผของเราเนาะ
เอาฮู้แล้วบอลซุมน่ะ
โดย
เอาฮู้แล้วบอลซุมน่ะ
ซุ่มหยัง
สบายดีประบ่นเนาะ ฮู้บอลซุมน่ะ
ซุมหยัง
ซุ่มหยัง
เอ้า ห้องว่าเฮ็ดใต้ถุนบ้านได้มานั่งซุม
โอ้ มีกล้องตารางพอ <laughs> เลย
5 คูณ 6 เมตรเฮือน
5 คูณ 6
แม่นคันเฮือนครัวกับประมาณ เกือบ9 เมตรพุ่นละ
อืม
เฮือนครัวสังกะสีซ้ำ
ตัวนั้นหันแม่นต่อเติมตำหลังแม่นบ่
แม่นพอเฮาสิมุงตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเฮ็ดตัว
ถึงกันอยู่บ่ตอน
มันมีไม้สั่นไม้ยาวมันบ่อยาก
นี้ แล้วก็ตัวนี้นะ
รุดลื่นกันน้อยเดียว
โดย
ตัวสั้นตัวยาวเนาะตัวนี้บ่อยากถึงปานใด
แม่นแม่นมันบ่อยากถึงกัน สองโตสามโตผู้บ่
บ่
อย่าง
มันตอกเข้าได้ก็ได้แล้วนี่
มันบ่ฮอด6 เมตรคักแม่นบ่
แม่น
ไม้บางโต้นี่คือคันเฮาบ่เลือกเฮาบ่แทกเฮานี่คือ
มีแต่ 5 เมตร 9นึงเนาะอันนี้เนาะ
บ่ได้ ตามมาตรฐาน
อันนี้หันโตหนึงเท่าใดนี่ไหมอันนี้นี่
350,000
350,000
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หันกำลังคิดอยู่ว่าคันของน้องธงสิเอาโครงหลังคาสิเอาโครงไม้หรือเอาโครงเหล็กนะ
ถามไม่นี่คอยว่าแพงกว่า
แพงก็เหล็กแม่นบ่
เพราะว่าคอยไปมื้อเช้านี่คอยไปหาฮอดโรงงาน
อืม
เล็กส่งออก
อืมอืม
ทั่วสวรรณเขตคอยไปเบิ่งสลีปเขาคอยก็ถ่ายมาพอคอยอยากให้ FC
อืมอืมมีบ่ค่อยอยากเบิ่งอยู่ได้หันราคา
อ๋ออยู่ในโทรศัพท์เดี๋ยวเขาส่งให้
เออเออบัดละส่งให้หน่อยเด้อ
เพราะว่าเล็กขนาด
เพราะว่า
มันสิมี มิล2มิล4แล้วก็2มิล หรือว่ามิล 8
บ่เฮามุงอลูซิ่งเนี่ยเอาซ้ำมินสองก็ได้แล้วเพราะว่ามันบ่ได้หนัก
มิล 2ก็โอ้ยพอดีแล้ว
โอ้มุงอโลซิ่งบ่
ใส่แห้งไฟประมาณ
แม่น
โอ้ขีดว่าสังกะสีธรรมดาเนาะ
70 80
บ่ คิดว่าอยากเฮ็ดแบบให้มันนั่นนั่นเลยหั้นนะ
โอ้โดยโดย
คันบ่พอก็บางเทื่อก็ให้บอกมื้อนี้ก็บอกน้องแหล่แล้วว่าเงินเดือนแต่ละเดือนให้จงไว้เด้อคันสมมุติว่างบเพิ่นให้มาบ่พอก็ให้เพิ่นหาตื้มใส่น้ำหั้นนะ
คัน
โดยโดยโดย
แม่น ก็ถืออยู่ไอ้แสงว่าสมมุติว่าเดือนนี้ได้ดินบล็อก200ก้อน
เออ แม่น
เดือนหน้าอีกน้องทงอีกเด้200 ก้อน
นี่ ค่อยสร้างแล้วค่อยบอกแล้วเงินเดือนเดือนนี้ออกน้องทงแล้วแม่นปูนต้นหนึ่งค่อยเว้าแล้ว
แม่น ต้นหนึ่งก็เท่าไรนึงเดือน
ล้านปลาย
แน่
ซอยกันเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
คัน ก็ซอยกันก็ได้อยู่
แม่น
ทั้งน้องแหล่ทั้งน้องทงแต่ละเดือน
เพราะว่า เดี๋ยวนี้หันเฮือนกับแม่นเฮาเฮ็ดให้เพิ่นคันเพิ่นบ่ซอยตัวเองแล้วเฮาก็ซอยบ่ได้หั้นนะต้องได้พยายามให้เพิ่นว่าแบบหนึ่งให้อยู่เฮ็ดคลิปสองมาเงินเดือนออกแล้วคือต้องได้แบ่งส่วนเงินเดือนหันมาเฮ็ดช่วยน้อง
แม่น แม่น แม่นแล้ว
แล้วก็มีผู้ใหญ่ทางอื่นเพิ่นอยากช่วยก็ให้เพิ่นช่วยเข้ามาอีกแบบนี้หั้นนะ
แม่นแม่นคือ เฮาก็ เพื่อเพิ่นให้เพิ่นย้ายออกเฮาก็สิได้มาอยู่เฮือนใหม่
แม่นแม่น
อย่างขี้ไร่แล้วเฮาไปปลูกตูบไว้ซะก่อน
บ่เฮามีดินเป็นของตัวเองแล้วเฮาก็มาสร้างมาสาเอาซาคัน
แม่นแม่น
อย่างขี้ไร่นี่
สิปาไว้แบบนั้นก็หญ้ามันขึ้นเนาะ
ตั้งเสา เทคาซาวมุงหลังคา ก็อยู่ได้แล้ว
แม่น แบบว่าฝนบ่ห้ามหัวเฮาแล้วเฮาอยู่ได้นะ
แม่น แม่น เฮาก็หานั่นหานี่มาแอมนะ
แม่นแม่น
เฮาก็
ใส่
ลุงซูนเจ้าคือ
คอยเฮ็ด
ผ้าใส่หยังบัง
บ่ยับตัวนั้นมาก่อน ให้มันเข่งกัน
ทางลุงเพิ่นก็ยังคิดน้ำไม้มันบ่ถึงเนาะ
ยัง เพราะว่าสิได้หารใส่เด้
เราบากใส่กับพอดีอันนั้นเราเลย
เพราะว่า ข้างหน้านี่เฮาสิเฮ็ดให้มันเสมอกันนะ
เพิ่นก็บ่ได้อยากอันนั้นรับปากปานใดได้แต่ว่า ค่อยบีบเอาค่อยบอกว่าเงินเดือนออกแล้วปูนต้นหนึ่งโลดให้น้องแล
อ๋อบ่ทันเอา บ่ทันยับเขา เดี๋ยวเราบากรอบสองก่อน
บ่ให้เฮ็ดแบบบ่สนใจ
ยิ้มยิ้ม
แหมนี่
<laughs> ยิ้มค่ะไว้
ตัวนี้มันเข้าใจเด้
บีบ
น้องธง
บีบทางอ้อมเนาะเพิ่นเก่าหัวอยู่
มี FC บอก
มันก็บ่ยากดอกเรื่องให้ออก
มี
มันสิบ่ดีกัน
เขาก็ออกอยู่แล้ว
เข้าใจแต่ว่า
ได้
ตัวนี้ตี
เงินเดือนออกแล้วค่อยสิหักมาไว้เลย
มันบาง
เออซื้อเลยก็ได้มันบ่ได้ยาก
บ่ให้ มันบ่มีบ่อนไว้ซื้อเลยค่ะ
ไปหาซื้อปกไว้แล้วแหละ
บ่
บ่เฮาสั่งสังกะสีอะโลซิงเฮามุงราคาก่อนแล้ววะ
เดี๋ยวนี้หั่นละแม่นเฮาสิวางเสาก่อน
แล้ว
มาพี่พี่
คันเฮาซื้อปูนมาแล้วเฮาต้องนอนเผาอีหยังนะเฮาซื้อเครื่องมาเลย
แม่นคันเฮามีเครื่องเฮาต้องนอนเฝ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั่นคันเงินเราออกในวันที่อัน20ปลายนี่ค่อยต้องเอามาก่อน
แม่น แม่นเจ้าต้องถือไว้บ่ซั่นก็
ค่อยสิเป็นคนถือไว้ค่าปูนนั่นหักออกมาโลด
เฮ็ ดแนวขังไว้
ให้เอื้อยเพิ่นถือไว้อันคันอยู่น้ำเจ้ายันจะใส่เด้ยัน
แม่น
อ๋อบางเทื่อน้องเพิ่นก็
จะใส่อีหยังให้เอื้อยเพิ่นถือไว้ก็ดี
ดีแล้วมีเอื้อยแนะนำมีพี่ๆเขาแนะนำ
โดย
ค่อยบอกแล้ว
ก็ดีไปแบบนึง
คืออันน้องแหล่แล้วไปการเนาะ
ทุกคนนี่คือหวังดีกับน้องธงหมดเนาะอยากให้น้องธงได้และ
แม่น
บอก
แนะนำน้องธง
บอกน้องแหล่ว่าอันบัดนี้หั่นเจ้าเริ่มอันนั้นแล้วให้เจ้าเฮ็ดคลิปมื้อละคลิปเด้อบ่มีเวลาก็ให้ได้มื้อละคลิปมาเฮือนก็ให้เฮ็ดกับน้องอยู่เฮือน
แม่
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ กำลังใส่ อันนี้อยู่เนาะทางลุงชวนผมกำลังตอกอยู่ กำลังบากให้มันเข้ากันเนาะไม่มันจะใหญ่กว่าฮะ โอ้สบายดีเนาะไอ้โน่สบายดีดู โอ้สบายดี โอ้ เนาะ
ออกเลยบ่
ตอนนี้ก็
เอ๊ะไม่ไงไปเลย
ใหญ่มา
แรงมากแรงเอาครับ
ถูกเขาปะ
เสียบอันนี้ไว้ยันเล็กน้อย
ยกเลย ตอกใส่เหลี่ยมมัน ตอกตรงกลางเลย แป๊บนึง ได้อยู่เอาเข้าอีก2 บาท
มันบ่แตก
อีกบาทหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วมันจำแล้วมันจะแตก
พอปะ โอเค
มันจะฉีก
คอยขีดกระปู
คนตอกตะปูเป็นบ่ได้โคตรได้นะ
ไม่มันน้อยใช้ต่อก็ได้
แม่นบ่
คือไม่ติ้วไม่แดงแห้งกระเต็กนะ
มีหยัง
ไม้นี่มันเป็นไม้ยาง
ไม่เนื้ออ่อน
เนื้อเหนียวไม้
<laughs>
สิวบ่สิว
มาพี่
อีกบาทหนึง พอ
มันจำเลย
จำพอดีเลย
ถือว่าตอกแล้วเบิดติทางหลุมเนาะยังเหลือแต่โตเดียวนี่บ่
วันนี้แหละก็แล้วนะ
มื้อใดสิได้ย่อบาดนี้
วันที่25
มือเดียวกันเลยกับ
คนละมื้อ
คนละมื้อของเจ้าวันที่20
บ่
ของเจ้าวันที่20ได้ลื่นเจ้าหามื้อ
วันที่เท่าใด25เนาะ
ได้วันที่25เจ้าวันที่
โอ้ ห่างกันไปหามื้อ
จับด้วย สอที่ชอมันน่ะ นี่สอในตีน ที่ดึงหัวมันเข่านี่เหรอวะ
ตัวนี้อยากขดบ่ตัวนี้นะ
โอ้โหยังสิดึงเขา
ดึงเข้าเลย ดึงเลยเข้ามา ดึงเรียกหัว มันไม่บ่ถึง
โตกายผัดกาย
ไปโยนแม่
มันเป็นน้ำคนตัดมานะตัดมาขายอะนะ
ไม่มันซ้ำนี่ต้น
แม่
เห็นบ่นี่มันห้อยมันแตกตัวใดมันบ่งามเขาเลื่อยทิมาเบ้อเบ้อเบ้อมันสิทับมือเดี๋ยวมาก่อน โอ้
คันบ่หาไม้งานบ่ได้เลยนี่
เจาะอันก่อนฟันก่อน
ทาก่อน
มันเดิม
กินอีกมึง มันสิเสียงตามขา
อันนี้เฮ็ดบ่เป็นเนาะก็ได้แต่ยืนเบิ่งเลย
ได้แต่ยินเบิ่ง มีแต่สั่งไม้เพิ่นเป็นคนเดียว
ล้มแล้วบ่
พอดีละ
หลีเขากล้องเอาแน่
ยู่เขาเบิ่งวะนี่ ยู่เขาได้ไหม มาเลยมันยู่เข้ามาบ่มันยู่ออกเลยเออ
พอพอดี
นี่ว่ะ
เอาหน่อยนึง
อือ
เอาหน่อยนึง นี่ได้แล้วนี่
ถูกแล้วบ่มันนี่
เอาขีดลงดู ไปเลย
ปล่อยออกมา
พอ
เอาบ่
แล้วตอกเลย มานะ
เออ
เอาตอกลงตอกลง เอาลง
ได้ จ้ะ
อีกบาทนึง ชนนะชนนะ อีกบาทนึงยัง
จำแล้ว อีกหน้อยหนึง เรียบร้อย
พอ
อีสังอานนท์
มันกันเข้ามาเนาะ
โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็มา เข้ามาเบิ่งทางอันนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ว่าทางของไอ้ดองเพิ่นแล้วใช้แล้วเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดห้าง อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นว่าจังไดก็บ่ฮู้เนาะพ่อพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ถามเนาะ โดย ตอนนี้ทางน้องธงก็ เงินเดือนออกก็สิช่วยน้องเพิ่นนำเนาะ ก็ปรึกษากันกับแม่แสงเนาะโดย เพิ่นว่าให้น้องธงออกนำน้องธงก็ตั้งใจไว้แล้วว่าสิออกช่วยน้องแลเพิ่นเนาะ สิออกช่วยเรื่องปูนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย เงินเดือนน้องธงออกมื้อเดือนนี้ก็คือสิได้หลายเติบอยู่เนาะเดือนนี้ โดย ก็สิออกช่วยทางแม่ น้องธงกับแม่แสงปรึกษากันเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย จังไดก็ เฮือนน้องธงเนาะทางน้องธงก็สิได้ช่วยอยู่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้น้องเพิ่นได้อยู่ไวๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย ก็ ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็สิได้จบแล้วเนาะพ่อพี่น้องโดยก็ขอบุญขอบคุณเนาะทางแม่ FC เบิร์ดสุขูทุกคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ตอนนี้ ก็ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງແມ່ພັດເພິ່ນເນາະ ທີ່ຊ່ອຍເລື່ອງນ້ຳ ອີກໜ້ອຍເພິ່ນກໍຊິຊ່ອຍເລື່ອງເສົາອີ່ສັງອີກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ງົບເພິ່ນກໍມາໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ງົບເພິ່ນກໍມາຮຽບຮ້ອຍ ກຳລັງສ້າງເສົາເນາະ. ທາງເພິ່ນມາກັບທາງແມ່ແສງເພິ່ນເນາະ. ແມ່ແສງກັບນ້ອງທົງກໍນຳກັນນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດນຳກັນ ປຶກສາກັນອີ່ສັງກັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ຊິຊ່ອຍໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ຢູ່ໄວໆເນາະ. ທາງແມ່ເພິ່ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າທາງອັນນັ້ນເພິ່ນກະຢາກໃຫ້ອອກແລ້ວເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງນ້ອງທົງກໍບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ດອກ ເພິ່ນກະຕອນແລກເພິ່ນກໍຢາກຮ້າຍ ຕອນນີ້ກໍເພິ່ນແບບຢາກໃຫ້ຢູ່ແດ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເບິ່ງນຳຄລິບບໍລີເพิ่ນເນາະ ທາງນ້ອງທົງກະບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ເລື່ອງປານໃດ ມີແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນວ່າໄລ່ໜີ ໄລ່ໜີເท่าນັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຖ້າເງິນເດືອນນ້ອງທົງອອກກໍຊິຊ່ອຍນ້ອງແລເພິ່ນຢູ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາປູນໂຕນໜຶ່ງເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະທາງນ້ອງທົງກໍຊິໄດ້ລາໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ. ດຽວມາພົບມາພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ໃນຄລິບນີ້ກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ແມ່ FC ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ. ທາງແມ່ພັດເພິ່ນພ້ອມເນາະ ທີ່ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ນ້ຳແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເສົາພ້ອມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ແມ່ພັດເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ. ເດີນທາງໄປໃສມາໃສກໍຂໍໃຫ້ປອດໄພ ໃຫ້ຈະເລີນໃນໜ້າທີ່ການງານເດີ. ໂດຍ ທາງນ້ອງທົງກໍຊິຂໍລາໄປແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງທົງວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.